ครับท่านผู้ชมเป็นไงครับผลงานวันนี้นะครับวันนี้เป็นไงไซส์ big big เบิ่มเบิ่มนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้แบบวิถีชาวบ้านการงมกุ้งการทอดแหการล้อมกำชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจอะไรมาก็ได้นะครับ
อุ้ยทุกคน มาแล้ว
3 ขีดหน่อย
ทุกคน โอ้ย
โอ้
เกือบแล้วอะ ว้าว ไซส์สวยมากอะสัน ว้าว ว้าว
พอเป็นแมว สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้าๆท่านไปงมกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้ผมขอทำธุระตอนเช้าให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปเจออีกทีกลางคืนนะครับอาจจะไปเจอตอนที่ผมเวลาผมงมเลยและอาจจะล่นเวลาการงมก็คืออาจจะบางช็อตอาจจะเห็นตอนที่ขึ้นมาเพราะให้มันสั้นลง
เพราะว่าเราไปงมกุ้งแบบจริงจังแล้วเราก็จะเก็บแค่แบบประมาณว่า
ใช่ครับ ช็อตแบบให้เห็น
อ่า
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นครับ
ไม่เป็นไร โอ้
ต้องเหลือ
ไซส์สวยอุ้ย กล้ามเหลืองกล้ามเหลืองเหรอ กล้ามเหลืองนะทุกคนตัวแรกของเราวันนี้
น้ำกำลังขึ้น
งมกุ้ง ครั้งแรกในรอบ8 ปีนี้ดิ
8 เดือน
8 เดือนในรอบ8 เดือนเนี่ยปีเนี้ย
น้ำกำลังปี๊ดทำอะไร โอเคมาลุ้นต่อครับ
ตอนนี้เข้าในสวะนะทุกคน อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ อยู่ไหนไม่รู้เอาอยู่นี่ หายไปแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน น้ำลึกไหม
เมตรกว่า2 เมตร
เมตรกว่าๆนะคะอันนี้เป็นกุ้งเขาเรียกว่าอะไร โอเคไซส์สวยค่ะทุกคน ตอนนี้เข้าไปในสวะนะทุกคน อันตรายมาก การที่มางมกุ้งนะทุกคนเราต้องมี คนติดตามมาด้วยนะเพราะว่ามันอันตราย ต้องคอยดูตลอดว่าสันอยู่ตรงไหน ของในน้ำเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นู่นเข้าไปนู่น ตอนนี้มาหมายใหม่แล้วนะคะทุกคน
น้ำอย่างแรง
มาได้แล้วค่ะโอ้ ไซส์ยัง
ไลฟ์สด
ไซส์สวยอยู่นะแต่ละตัวได้มา ไซส์สวยอันนี้กล้ามเหลือง ไปค่ะ
สิ่งที่อันตรายที่สุด
อันนี้คืออันตรายภายในน้ำ
เวลาล้วงไปตามซอก
มันคือไฟที่
หลอดไฟหลอดไฟที่แตก
หลอดไฟที่แตกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งในถังขยะนะครับ
เอาขึ้นมาบนเรือก่อนแล้วไปทิ้ง
อันตราย
ผมเคยโดนแบบไม่ต้องสืบเลยผมเคยโดนนะ
แค่เห็นก็เสียวแล้วเนี่ย
ใช่
พ่อฉายตรงนี้ก็ได้เนี่ยแสงมันพอดีเลย
เออเนี่ย พอฉายเข้ากำแพงเลย เห็นไหม
เห็น
พอฉายเข้ากำแพงเลยไม่ใส่เลย
ว้าว
อยู่ในรู
โอ้สันตัวใหญ่อ่ะใช่ปะ
ใหญ่
กล้ามเห็นได้สองตัวแล้วนะทุกคนแป๊บเดียวเองโอ้โห ทุกคนตัวใหญ่มาก กล้ามก็ใหญ่ โอเคพี่ใส่เลย อย่างนี้ได้สองตัวแล้วค่ะทุกคน
โอ้
อันนี้เป็นหมายใหม่นะคะทุกคน ว้าว โอ้ย โอ้
สวย
ไซส์สวยมากอ่ะสัน
เออ
แต่ละตัวแต่ละตัวทุกคน โอ้โห ใหญ่จริง ไปค่ะ ไอ้ที่ว่าไม่สันงมกุ้งแล้วไม่พูดนี่คือเหนื่อยใช่ไหม
ฮะ
บอกที่ไม่พูดนี่คือเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยนะทุกคน อาจจะงมแล้วก็
น้ำแรงด้วย
ไม่ได้พูดเยอะนะคะเพราะว่าสันงมเหนื่อย มาแล้วค่ะทุกคน น้ำก็แรงตอนนี้ใช่ปะ
น้ำลึก
น้ำลึกแล้วก็
ไอ้น้ำไม่ลึกน้ำแรงแล้วมันเข้าไปอยู่ในแผ่นปูน
น้ำแรงมาก มาอีกแล้วไซส์สวยๆแล้วทุกคน อันนี้ไม่มี อ๋อกล้ามกำลังพี่บุญเดี๋ยวมันหล่น กล้ามมันกำลังขึ้น
ใช่
โอเคค่ะ
แต่ไซส์สวยอยู่
ใช่ หายไปนานจัด
น้ำแรง
ใช่น้ำแดง
จัด
เอา ไม่เจอใช่ปะ ว้าว ว้าวโหสัน ไซส์สวยมากเลยอ่ะ
สวยสวย
โหวันนี้ไซส์สวยจริง
มันมี
ว้าว
พอเป็นแมว
สวยจัด
อันนี้สวย โอ้โห วันนี้ได้ไซส์แบบว่า
โอ้ดูดิ
โคตรสวยอ่ะ วันนี้ก็คือเนี่ย
นี่ครับ
เยอะแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่โลนะวันนี้
ใช่ นี่สวยจัดอ่ะ
เราต้องคอย ดู หมายตรงนี้ก็ได้ประมาณ2ตัวแล้วนะทุกคน
โดนแต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆเหรอ
ๆตัวเล็กเยอะก็เยอะเหมือนกันแต่เราไม่เอาไงเราเอาตัวใหญ่ ยังไงท่านผู้ชม
ตัวเล็กกุ้งไข่เราไม่เอา
อันนี้คือบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ และดูที่ผมงมหนุนข้างหน้าหนุน ข้างหน้าเป็นบ้านร้าง
เฮ้ย แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้คือพักเหนื่อย
พักเหนื่อยก่อน
พักเหนื่อยก่อนเหนื่อยน้ำแรงด้วย
ถ่ายว่าวหน่อยมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เต็มปก ไปเลย เดี๋ยวขอออกห่าง
น้ำก็แรงนะคะทุกคน
ห่าง
ว้าว โอ้โหทุกคนวันนี้มีแต่ไซส์
รู้เรื่อง
เป็นไง
เล็กครับ
อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยในรูหรือว่าอะไร
ไซส์สวยที่ผายเลยว่ะ
โอ้แผ่นปูน
อยู่ในแผ่นปูนนะคะทุกคน
เหนื่อยจัด
เหนื่อยเหนื่อยตอนนี้เพราะว่าน้ำมันแรงค่ะ สันไซส์วันนี้คือแบบว้าวมากเลยอะ
ไซส์สวยเลย
ขอดูไซส์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ขึ้นมาหน่อย
อืม
โอเคค่ะโห้
โอ
สวยจัด
สวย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 
อันนี้ก็
หอมเหมือนหมาเลย
แง่หน่อยแง่หน่อย
ไม่แนะนำดิสัน
กันหักหัวกัน
ไม่แนะนำไงคือมันห้ามลอกเลียนแบบ
นี่ไง
ต้องเชี่ยวชาญ อันตรายของในน้ำก็
โหดูไซส์ดิ สวย
ใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ก็เหนื่อย
เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆนะ
น้ำ
ร่างกายเรา
ด้วย
ไม่ได้ฟิตเหมือนเมื่อก่อน
นานมากไม่ได้ออกมางมไม่ได้ออก
ใช่ แล้วทำไมมีคนถามว่าทำไมถึงไม่งมกลางวันเพราะว่าบางทีกลางวันเนี่ยมันคนงมเยอะครับตอนนี้ ก็เลยมางมกลางคืน
ไม่ใช่หรอกร้อน
ร้อนด้วยแล้วก็คือกุ้งอ่ะเวลาน้ำริมตลิ่งเนี่ยเขาจะร้อนเขาจะยิ่งถอยลงลึกนะครับพอกลางคืนเนี่ยเขาจะเริ่มออกมาทางริมตลิ่งมาหาที่ตื้นๆนะครับ
<laughs> เหนื่อย
โอ้ยบ้านหลัง
บ้านล้างให้เป็นเรื่องของบ้านล้าง
ครับบูต่อ ขออนุญาตกินน้ำ
พักก่อน
พักก่อนพักก่อนพัก
กินน้ำเยอะก็ไม่ได้นะครับการลงน้ำเนี่ย ของที่มีความซ่าความเผ็ดนี่ห้ามเลยบางทีเรางมระดับ5เมตร3เมตร4เมตรยัน6เมตรเนี่ย ฮะ
นี่ดิ
อะไร
หนวดกุ้งติดหน้าเหรอ
ไม่รู้เลย
เนี่ย
หนวดกุ้งเออ
ใช่ปะ <laughs> หนวดกุ้งติดหน้า มาได้ไง ไปบู๊กันมาในน้ำเหรอ
ล้วงมาแผ่นปูน
อ๋อ
การงมแผ่นปูนก็อันตรายครับ มีทั้งเหล็กมีทั้งแผ่นปูนถล่มมันต้องค่อยๆแล้วก็ล้วงตามซอกหินนี่น้องๆคือท่านผู้ชมห้ามฝืน ยิ่งเข้ายิ่งลึกยิ่งลึกนะอันตราย
ดึงออกไม่ได้
ดึงออกไม่ได้ต้องค่อยๆ
ก็เหมือนในกรณีนี้ไง
ถึงจะมีผู้ติดตามมา
ไปลุ้นต่อ
วันนี้ถือว่าโอเคอะ
โอเค
แป๊บเดียวเองนะ ไป
ไป
พักก่อน ตอนนี้เข้าไปในสวะแล้วนะทุกคน อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ต้องรอลุ้น ทุกคนสวะยาวไกลมาก ตรงไหนที่มีบ้านคนเราต้องเสียงเบาๆนะทุกคนเพราะว่า นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน
งมเสา
นี่
โอ
อุ้ยทุก้คน
ยเดี๋ยว
มาแล้วโอ้
โอ้
ไอ้นี่กี่ขีดสัน
3 ขีด
สี่ได้มั้งเนี่ยฮะ
3 ขีดหน่อย
ทุกคน
ไอ้เท่อะไรเนี่ย
โอ้ ให้ขวดให้ขวดอยู่ข้าง
โอ้โห
ดูดิทุกคน
เอาเรื่อง
โอ้ยทุกคน
ตามอย่างเดิม
อันนี้สันบอกว่าไล่ตามจนเจอนะทุกคน ดูดิ เข้าไปใน แบบว่า
มันมีกำไงมันหลบมันดีดซ้ายดีดขวาดีดซ้าย
ตามจนได้อ่ะ
ดีดขวา แล้วไปเจอหลบอีกทีอยู่ในโพรง
ออกไปแอบในโพรงเหรอ ล่าจนได้เลยไง
ไป
โอ้โหดูดิครับพระเจ้าอะไรเนี่ย
ใหญ่มากทุกคน
โอ้โห
ใหญ่จัด
สุด
ไปค่ะทุกคนไปดูกันต่อเลย โอ้กล้ามเหลือง โอ้โห
เอ้ย
เกือบแล้ว เกือบแล้วน้องกุ้ง
จับอยู่
อันนี้กล้ามเหลืองก็สวยอยู่ โหแต่ละตัววันนี้คือแบบ ทุกคน โห กล้ามใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เนื้อแน่นเลยเนี่ยมันแบบ เยอะเลยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่ครับดูไซส์ครับมันล่มเลย
โหใหญ่มากอ่ะกล้ามเหลืองใหญ่มากอ่ะ จริง ตอนนี้ก็ดำอยู่นะคะทุกคน
เฮ้ย
อ๋อ แสดงว่ามีตัวนะคะทุกคนถ้าตีขาอย่างเงี้ย นั่นไงว่าแล้ว
ตัวนี้อยู่ใต้แผ่นปูน
แผ่นปูนเหรอ ล้วงมือเข้าไปใช่ไหม ผมว่าแล้วเห็นฉันตีขา ทุกคนวันนี้คือแบบ
ดูไซส์แต่ละตัว
อือหือ
โอ้โหดูดิ
เนี่ย ย้อนดู โอ้โห แต่ละตัวคือแบบ โอเคค่ะ ใหญ่มาก
ดูไซส์ดิครับ สุดยอด
เชื่อเราไม่ได้เอาตัวเล็กจะโดนตัวเล็กเยอะ
นี่คือไม่ได้เอาตัวเล็กเลยนะคะทุกคน เอาแต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย คัดไซส์ คัดไซส์
ไซส์เลย
คัดเลย เอาแต่ไซส์ใหญ่ๆ
ไอ้ตัวเล็ก
หลุดเหรอ
มันดีดเข้าท้อง
โอ้ น้ำลึกนะทุกคน น้ำลึก
ลึกจัด
จะหล่นไหม
ไม่ลน เอาเรื่อง
เข้ามาถึงซอกแล้ว
อันนี้เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยที่ดามที่ช้อนหัก
น้ำลึก อ้าวไปตรงนั้น โอ้
เลอ
วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆ
โอ้ยไซส์ดิ
อันนี้กล้ามเหลืองใช่ป่ะสัน
ไม่ได้ดู
กล้ามเหลือง กล้ามเหลือง
สวย เชือกก็ปิดก็
มองไม่เห็น
นี่ครับท่านผู้ชมเป็นไงครับผลงานวันนี้นะครับวันนี้เป็นไงไซส์ big big เบิ่มๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้แบบวิถีชาวบ้านการงมกุ้งการทอดแหการล้อมกำชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจอะไรมาก็ได้นะครับเป็นไงครับผลงานนี่คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะครับขอน้องๆหนูๆห้ามทำตามนะครับเพราะว่าด้วยความชำนาญของผมงมมาตั้งแต่ป .4 นะครับตอนบัดนี้อายุ27นะครับ เอาครับท่านผู้ชม ใช้เวลางม3ชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่โดนอันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับแกงกงมต่อนะครับ โดนไปที่เล็บเดี๋ยวต้องขึ้นไปบ่งอีกเป็นอะไรที่ปวดครับผลงานวันนี้ท่านผู้ชมเป็นยังไงครับกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะครับใครบอกไม่แท้มานี่ได้เลยนะครับ
เลือด
ใครบอกไม่แท้มานะครับมาลงขันกับผมนะครับได้เลยนะครับนี่เลย ไซส์ใหญ่ไซส์ big
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันเนี้ย
big big เลย ท่านผู้ชม
ไม่ได้ออกงมตั้ง8 เดือนไง
นี่ถือว่าไม่ถึง3ชั่วโมงด้วย
ใช่
ตัว
ถึงจะพักบ้างอะไรบ้างก็ไอ้นี่นะโห
ไงครับ ใช่ครับ ต้องไปฟิตร่างกายหน่อย ท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับฝากคอมเมนต์อะไรมาก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องถ่ายคลิปต่อไปนะครับเอาครับพี่ๆนะทุกท่านใครที่สนใจแบบว่าดูคลิปแบบวิถีชาวบ้านแบบภรรยาผมขับเรือตกปลาเองนะครับพิมพ์ที่ Facebook ว่า KobSan Channel ได้เลยครับหรือขึ้นชื่อเพจนี้ฝากเข้าไปติดตามภรรยาผมกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูต่อไปเนี้ยก็คือไปดูภรรยาผมออกไปตกปลาคนเดียวครับ ผมไม่ต้องไปแล้วอนาคต <laughs> อ่ะนี่ครับผู้ชมใหญ่จัดใหญ่จริงๆนี่ตัวนี้หนีบเจ็บมากเลยนะถ้าหนีบ
วันนี้ไซส์สวย
มันเยิ้มๆเนื้อแน่น
วันนี้ไม่มีแผลที่มือใช่ไหมโดนบ้างปะ
ๆโดนอยู่แล้วโดนทุกตัว
โดนอยู่เหรออ๋อโดนใช่ไหม
เนี่ย คือมันโดนทุกตัวท่านผู้ชม
อืม
แผลมันโดนทุกตัวอยู่แล้วเวลาหนีบเนี่ยดูดิ อุ้ย แน่นๆเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยมันเยิ้มๆสงสัยต้องต้มกับมาม่าหน่อยนะไม่ค่อยมีจะกินใส่มาม่าสัก3ซองกุ้งสัก 5-6 ตัวไปครับผม